พ่อใหญ่พระครูพิพัฒน์วิทยาคม หลวงพ่อเจริญฐานะยุตโตบรมครูแห่งโลกอุดรบูรพา ขออำนาจอาถรรพ์บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นำปกปักรักษานำคุ้มหุ่มเลื่อมข้าพเจ้าพร้อมด้วยเจ้าของขวัญและกตัญทุกคนที่มารวมในบายศรีสู่ขวัญวันนี้ขอข้าเชิญ สาธุสาธุสาธุ นะโม ตัสสะแก้วสามประการเป็นที่เพิ่งพันเตไหมเพิ่งเจ้าคุณแก้วว่าหน่วยสาม ขอให้เว้นมันหายให้เสียนีรีบขออย่าเน่าอยู่ข้างคิงค่าสิ่งใดแน่ทอน เกศาผมเกียรติเก้าต่างดอกมาลา หัตถามือสิบนิ้วกะเลี้ยงดังเทียนสิงข้าขอย่อมือนบกะดังกะเทียนกะตำไต อันว่าตนโตข้าให้เป็นทางดวงดอกใจให้เป็นดังน้ำมันไต ภายหน้าให้หงเฮืองแน่ทอน นะ อาจารย์เยเจ้าฝูงอาจารย์และนักปราชญ์ก็ให้จำชื่อไว้เมื่อนาได้สั่งสอนฝูงหมู่วงศาพร้อมเสนาน้อยใหญ่ ฝูงหมู่สาวเบาพร้อมห้ามไม่ยาสาเทิน นะ ขอให้มีใจตั้ง ฟังเอาได้จำชื่อย่อมือแปะใจเก่าหูเจ้าให้คอยฟัง ใจให้คิดต่อตั้งยาสุหำคนิ่งเครื่องตาอย่าเบือนบิดไหลใส่ใส่ว่าหำย้อย ยาเดี๋ยวนั้นเนื่องตาล ขอให้เว้นมันหายให้เสียนีรีบขออย่าเน่าอยู่ข้างคิงค่าสิ่งใดแน่ทอน เกศาผมเกียรติเก้าต่างดอกมาลา หัตถามือสิบนิ้วกะเลี้ยงดังเทียนสิงข้าขอย่อมือนบกะดังกะเทียนกะตามไต อันว่าตนโตข้าให้เป็นผางดวงดอกใจให้เป็นดังน้ำมันไต ภายหน้าให้หงเฮืองแน่ทอน นะ อาจารย์เยเจ้าฝูงอาจารย์และนักปราชญ์ก็ให้จำชื่อไว้เมื่อนาได้สั่งสอนฝูงหมู่วงศาพร้อมเสนาน้อยใหญ่ ฝูงหมู่สาวเบาพร้อมห้ามไม่ยาสาเทิน นะ ขอให้มีใจตั้ง ฟังเอาได้จำจื้อย่อมือแปะใส่เก่าหูเจ้าให้คอยฟัง ใจให้คิดต่อตั้งอย่าสู่หำคะนิ่งเครื่องตาอย่าเบือนบิดไหลใส่ใส่ว่าหำย้อย อย่าเดี๋ยวนั้นเนื่องตาลโสกวนผู้ไข่อ่านกว่าสิหลงบอนตาลไข่คอสิโอก่อนนั่นละนา อมพุทโธ อมพุทโธ วันนี้ก่อน อมพุทธังติดอมหาผู้ขาเด้อ อมมาทงมาคงสหาบ บัดนี้ผู้ข้าสิได้อัญเชิญเทวดา สาธุสาธุสาธุ สุนันตุพนโตเยเทวาสังฆาสมาคตา ดูลาเทพพยดาเจ้าทั้งหลายภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกาบทางโสลาสาพรมตนทะลงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรแย่งผลพุ่งตนรัศมีหุงเวหา พาละหูอสุรินทาตนมืดฟ้ามุ่งมืดนาทั่วเวหน ตนทะลงวิมานปราสาทในอากาศกับทางเจ้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปขาพญากุเวลุลาชเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ทุกภูผาสัตตาบัวละพันจึงพร้อมกันมาถวายบาท ทางพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวงปวงกุมพันแลหลิงลำทวนพร้อมพำจักขูวิญญาณตนทาลงวิมานเทียมพ่อกับทางพญา ยมมาลาชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบนามทุกทวนธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนเลยนาำ ทุกเทือนธรรมหินผาในภายนายันกวงควงเขตพื้นแผ่นปัทภีโบกคอลนีและยอมยา ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสีทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีลานสร้างหลวงกวงและหลวงฮี ใต้ลีผีเหนือผาใดผานางกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณา เทพพยดาเจ้าทั้งหลายตนหักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเข่าเทพพยดาเจ้าตนหกหักษา ยังจะตูปาทาพระบาทผู้นำลอดอาจน้องหานหลวง กาบทั้งปวงเทพพยดาตนหักษาบวรพระพุทธศาสนา ในขอบเขตคันธาสีมา ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลงลีลาลงมา ประสุมสุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำข้าพระเจ้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทินสัพเพเทวา ชายตูภวังชายามังคลังโหนตุสัพพทาทีคายุโกโหนตุ อเนกาสวัสดีปางเมื่อผามุนีผาแพ้แก่หมูมานพาผู้บานตนวิเศษหูเหตุหอนคำกังวลในเมืองคนและสันฟ้า มีนาสุขเศร้าเลือหลายสาดเจ็บตายมูลมากพระเจ้าพุ่มพาคืดสงสารสาดอยู่จีใจจีใจ พาจึงให้ทิพายาพรเพื่อให้หายคำกังวลและเดือดร้อนเป็นต้นว่าสัพพทุกข์สัพพโลกสัพพโศกสัพพภัย สัพพเสนียดจันไลเจ็บป่วยไข้ทางกายภายในและภายนอกให้หายออกแว่นไกล ตกหนีไปฟากฟ้าให้ฟุ้งขาห้องเหียกเอาขวัญ ทั้งมวลในตนโตเข้ามาเตาเหียกเอาขวัญเข้ามาสู่อยู่ในตนคนป่วยโซ่เจ็บไข้ คือนายอำพลบุญพินิจโฮมขวัญใดสามสิบสองตามทำนองแต่เกิด ขวัญกำเนิดสามสิบสองให้มาอยู่ของในเหนือมือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นะขวัญให้หัว ขวัญหัวให้มาอยู่ปักปินเก่าขวัญมันเข่าท่าหอมดอมขวัญขนตาและขวัญคิ้วนิ้วซ้ายและนิ้วขวา ขวัญบาทาทั้งคู่เกือบอยู่เกือบแก้วอยู่หับห้องเจ้าอย่าได้วอนพางด่วนฟ้าห้องหวนหีบกลับมาขวัญตาให้มาอยู่ตาสองกำขวัญอย่าลิงลำเล่นดูได้เชิญขวัญเจ้ามาอยู่กายทุกแห่งขวัญแข้งและขวัญขาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญปากก็ให้มาอยู่ปากอย่าเพ้อจมลงไหล ขวัญหัวใจพาเที่ยวเจ้าอย่าได้คืดเหนียวน้อมไปไกล ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้เชิญขวัญเจ้ามาอยู่ลีในเฮือนขวัญปีเดือนให้มาเต่าขวัญเกตเก่าและเกษา ขวัญนาสิกและจมูกขวัญมือผูกทั้งสองพี่ปองเอามัดไว้ก็ให้มา สามือนี้วันนี้ขวัญให้มาอยู่หูสองกำขวัญเจ้าไปเที่ยวถ้ำและภูผาน้ำนาคาและขุดนา คอยจะเชิญเอาเจ้ามาดฟ้ามาเหียกเอาขวัญ ขวัญแก้วให้เข้ามาอยู่แขวเป็นแถว ขวัญแอวและท้องน้อยขวัญนิ้วก้อยให้มาสุบแหวนขวัญข้อข้างเลนไรนาก็ให้มาโฮมเอาอยู่ประจำเอหิมะมะอาคัจฉาหินะจรันติมะมะอิทานิขวัญเจ้าจงมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้ามาหอดแล้วอย่าได้ไปเที่ยวไปมาตามมาค่าเลยเหวหวยขวัญเจ้าไปเที่ยวสวนกล้วยเมืองเพชรขวัญเจ้าไปตักน้ำประเทศท่าเมืองผี ขวัญเจ้าไปเที่ยวในคีรีและป่าไม้ผีจับไฟ ผีจับขวัญไว้ผูกศอกแต่อยู่ในกลางดงก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปลีอยู่ในเมืองผีมาเหสาเพิ่นผูกมัดเหียกเอาไว้ข้าจะเชิญเอาพระแก่นไทยโลกบาลทั้งเท้ามักขวานผู้วิเศษผู้จบเพจมาสวยปองเหียกเอาขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยเนี่ยมาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าหนีไปให้ก็ให้มาขวัญเจ้าหนีไปหน้าตาแหกก็ให้มาขวัญเจ้าหนีไปติดแอกกงเล็กก็ใหญ่ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นในป่าหญ้าคา ขวัญเจ้าไปเที่ยวไปมาอยู่ผีป่าซาไปนุ่งผ้าอยู่เมืองผีผูกนางยักขีนี่ผูกมันไว้ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปกินเหล้าเมาลมเท้าไปเล่นสาวผีผีไทยตนเจ้าให้ด่วนมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยนะ
มาเด้อขวัญเอ้
ให้เจ้าไปลีอยู่ในเฮือนตนความกังวลบ่มัวขวัญหัวเจ้าอย่าได้
ย
ขวากลางคืนเดือนมืดเจ้าอย่าได้เที่ยวเขียวคำอ้อนแก่นายอำพลบุญพินิจผู้ทาลงคุณ ข้ามมาคาคอยหาข้อวอนคุณอานุสรณ์สามสิ่งคือภารัตนไตรแก้วกิ่งดวงดี กราบทั้งคุณประเสริฐสีทุกแห่งทุกแรงหลาสวงสวรรค์ ขออัญเชิญมาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวันนาสุขาภาละอโลคายาปฏิภาณอธิปติ คุณาสาลสมบัติทุกเยื่องขอให้เดชานุภาพกระเดืองทั่วธรณีดังแสงสุรีส่องสว่างโลกให้ทุกโศกสวัสดี ชายตุภวังชายตุภวังชายตุภวังชยมังคลังโหนตุสัพพทาจงเป็นสยมุงคุณอันแว่นยิ่งทวนทุกสิ่งบริบูรณ์นั่นเทิน
หายเด้อบันเด้อ สุขภาพแข็งแรงครับ ครับบ่เป็นหยัง
สาธุ สาธุ ส่งพัสดุไหล เจ้าพนักงานส่งพัสดุไหล โอ้ แห่งสุขุสุขคนเด้อ เออ เด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าพ้นก็คนเด้อ
เอาป้าครับ
รวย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 
โอ้ เจริญนะครับอาจารย์เด้อร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครอบครัวเจริญรุ่งเรืองครับ กิจการ